จำไม่ได้แล้วพี่
อันนี้เดี๋ยวต้องไปท่องแล้วทีนี้เพราะว่าคลิปที่สองแล้วเปิดตัวเตอเตอเตอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมจูเนียร์สมโภชคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม
ผมเอิร์ธสมโภชคาร์เซ็นเตอร์ครับผม
พบกับวันนี้พบกับรายการ
พี่บอกน้อง
พี่บอกดอ งอ้าวเปิดตัวเตอเตอเตอ โอเค
หาไหมเนี่ย
โอเค วันนี้รายการพี่บอกน้องเช่นเคยนะครับ น้องสงสัยอะไรถามพี่มาได้เลยนะครับผม
ครับผม มีลูกค้า กลุ่มค้าขายตลาดนัดเนี่ยพี่เยอะมากเลยเขาสอบถามเข้ามาว่าออกได้ไหมออกง่ายไหมเอกสารใช้อะไรบ้างเนี่ยครับพี่
ค้าขายตามตลาดนัดเนาะ
อ่าครับผม
ออกได้แน่นอนเหมือนกันนะฮะค้าขายตลาดนัดเนี่ยอันดับแรกเลยเอกสารที่ต้องใช้ หนึ่งสำเนาบัตรประชาชน
อ่า
สองสำเนาทะเบียนบ้าน
เยอะมาก
สามถ้ามีใบเช่าล็อกหรือใบเสร็จซื้อของนะครับถ้ามีนะอ่า
ใบเข้าล็อกกับซื้อของ
สี่เนี่ยถ้า statement เดินยิ่งดีเลยนะครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรร้านเราดันให้ได้นะครับ
ยิ่งดีเลยนะฮะ อืม
อ่าตามนี้เลยถ้าเป็นค้าขาย
ครับสี่สี่อย่างตามที่พี่จูเนียร์บอกเลยนะฮะ
ตามตลาดนัด ครับผมอ่ามีอะไรถามอีกไหม
มีอีกอย่างหนึ่งครับพี่เออเป็นร้านของตัวเองครับมีหน้าร้านของตัวเอง
อ๋อค้าขายแต่ว่าเป็นหน้าร้านตัวเองถูกไหม
อ่าครับพี่
ถ้าหน้าร้านตัวเองนะฮะหนึ่งบัตรประชาชน
อ่า
สองทะเบียนบ้านสาม
<laughs>
ใบเสียภาษีเหล้าบุหรี่นะครับอ่าถ้าสี่
เออเออ
statement ถ้ามียิ่งดีเลยนะครับแล้วมีหน้าร้านตรวจสอบได้
อ๋อ หน้าร้านตรวจสอบได้
ถูกต้องครับออกได้แน่นอนค้าขายประเภทนี้นะครับ
อืม ตามที่พี่จูเนียร์บอกเลยนะฮะ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายนะพี่
มีอีกเหรอ
ไอ้ที่มีเยอะมากเลยนะพี่
อ่า
ค้าขายออนไลน์
ค้าขายออนไลน์โอ้ไม่ยากเลยนะค้าขายออนไลน์นี่ยิ่งง่ายเลยนะฮะอันดับแรกเลยมีเพจถ้ามีนะเพจหรือเฟซตัวเอง
ง่ายเลยนะ เพจของตัวเอง อ่าครับผม
โพสต์ขายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโพสต์ขายสินค้าว่าท่านอ่าคุณลูกค้าขายอะไรถูกไหมอ่าแล้วก็มีอ่าสลิปโอน
อ่าครับ รีบโอน
อ่ามันลูกค้าซื้อของแล้วเขาโอนแบบเป็นแบบโอนสลิปออนไลน์เนาะ
อ๋อโอนจ่ายกับเรา
ใช่แล้วก็แคปหน้าจอที่คุยกับลูกค้าสลิปโอนเข้ามานะครับแล้วก็มี
ครับผม
statement
อ่า
หลักๆเลยต้องมี statement นะครับผมอ่าแค่นี้ก็ออกได้แล้ว
แล้วจำเป็นต้องสต็อกของไหมพี่
ไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็นเลยนะ
ใช่ถ้าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สั่งแล้วเขา pre-order เหรอเออเขาเรียกว่า pre-order อ่าใช่อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ pre-order อย่างนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องล็อกของนะฮะ
ใช่มันจะเป็นเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะฮะได้เหมือนกันนะครับผม
ครับผม
อ่ามีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วพี่หายสงสัยแล้วครับ
โอเค อย่าลืมนะฮะอาชีพค้าขายสามประเภทนี้ถ้าออกรถที่เรา
ออกได้ชัวร์
ครับผมที่
สมโภชน์โคราชคาร์เซ็นเตอร์ครับผม
นะสมโภชโคราชอีกแล้วนะครับผมอ่า โอเค นะฮะติดต่อได้ที่ไหน
ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะฮะ
เบอร์อะไรครับผม
จำไม่ได้แล้วพี่
อันนี้เดี๋ยวต้องไปท่องแล้วทีนี้เพราะว่าคลิปที่สองแล้ว
สองคิดว่า
ศูนย์หกสาม ห้าสองห้า เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด นะครับผมแล้วติดต่อได้ที่เพจ
โอเคครับ SompotKorat คาร์เซ็นเตอร์ครับ
โอเค อ่า รถเรามีมากกว่า
สามร้อยคัน
ประสบการณ์มากกว่า
สามสิบปี
แล้วเจอกันได้ที่
SompotKorat คาร์เซ็นเตอร์
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ